สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวจะพามาดู กีก้านะ12 ล้อนะครับแทนเตีย สวยนะครับคันนี้ เป็นคันที่ แต่งแล้วดูสวยนะลงตัวนะครับนี่ พาดูไฟที่หัวนะนี่เป็นไง ชุดแต่งก็พอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะมาก คันนี้ก็ เป็นรถของ น้องนะครับ พอดีเขา ให้เราดูแลนะ เนื่องจากมีปัญหาเรื่องระบบเกียร์ออโต้นะครับ สมูทเตอร์นะ12นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นิ่มนวลนะ อันนี้ แต่รถแท่เตี้ยแบบนี้ก็จะมี ปัญหายกเกียร์ลำบากนะเนี่ย แต่เราก็ เรียบร้อยครับทำให้เรียบร้อย ก็ระบบทุกอย่างก็ใช้ได้ปกตินะ ระบบครบหมด cruise control ใช้ได้นะครับ ตอนนี้เกียร์กลับมานิ่ม นิ่มนวลเหมือนเดิมแล้ว 6UZ นะครับคันนี้ นี่ แต่งได้สวยมากนะ นี่ท่อเป็นไง คันนี้ก็ทำ จากที่เราทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นถาดนะ หมายถึงทำระบบ กล่อง ECU นะครับระบบเกียร์อะไรที่ทำที่นี่หมดเลยนะครับนี่ ดูไฟท้ายเขาซะก่อน โอ้โห นี่เหมือนทำไว้ละรอลากเลยเนี่ย งานละเอียด ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับนี่ระบบเกียร์ที่มีปัญหาก็เสร็จแล้ว แล้วก็รถไม่แรงก็เพิ่มความแรงให้แล้ว นี่ เกียร์ก็จะประมาณนี้ แอร์เย็นฉ่ำ cruise control ใช้งานได้ปกตินะถ้าขึ้นแบบนี้นะ นิ่มนวลนะครับเหยียบเบรกเข้าเกียร์ แต่คันเร่งเบาๆนะ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับเนี่ย วิ่งดีด้วย แต่ก่อนคนขับบอกไม่ค่อยแรงนะ นี่ก็เพิ่มให้หน่อยหนึ่ง นิดเดียวนะไม่เยอะ วิ่งได้นะ ประมาณนี้ อ่ะโอเคครับ ก็ระบบใช้ได้หมดนะครับ cruise control อันนี้ใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวลองกดให้ดู แต่ตอนนี้เข้าเขตชุมชนนะครับต้องเบาๆหน่อย ขับดีนะอีซูเนี่ยระบบเกียร์เนี่ย แต่เกียร์รุ่นนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ มากที่อู่เราก็จะถนัดของฮีโน่มากกว่านะ นี่ล็อกตัวนี้ปั๊บ เสร็จปั๊บมันจะขึ้นตัวนี้ข้างล่าง เห็นไหมเราก็ล็อกได้อยู่ที่54 60 61เลื่อนตัวนี้นะครับเนี่ย ถ้าเลื่อนลงกดตัวนี้นะกดปุ่มอย่างเงี้ย อ่ะโอเคเหยียบเบรกเดี๋ยวมันก็หลุดโอเคครับ นี่ประมาณนี้ ชอบเบรกฝั่งนี้นะ อ่ะโอเคครับผม นานๆจะมีเวลาลงคลิปนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ